สี่สิ่งที่ผู้ชายเจ้าชู้ไม่ยอมบอกให้คุณรู้ไม่รู้ว่าคุณจะรู้หรือเปล่าในเรื่องนี้แต่เดี๋ยวผมกำลังจะบอกคุณ ข้อแรกหนึ่งคืออะไรครับผู้ชายเจ้าชู้จะไม่ยอมบอกอะไรเรารู้ไหมโซเชียลเพราะว่าอะไรเพราะถ้าให้โซเชียลคุณเดี๋ยวคุณไปเม้นไงตามไปกดไลค์ทุกเม้นแล้วก็ตามไปเม้นนั่นเม้นนี่นู่นนี่นั่นหรือว่าแสดงตัวว่าคบกันเมื่อวานเพิ่งกินข้าวกันอะไรกันคราวนี้คนในสต็อกเขาก็บานปลายหรือว่ามีเรื่องมีราวดังนั้นผู้คนเจ้าชู้ก็จะบอกว่าไม่เล่นเฟซไม่มี ไอ จี ตายแล้ว Twitter อีลอนมัสซื้อไปแล้วอะไรแบบนั้นก็ไปของมันเรื่อยแหละมันไม่เล่นแต่จริงๆอาจจะมีนะแล้วก็ปิด private เอาไว้นะครับให้ลูกให้เมียเห็นอย่างเดียวนะครับส่วนมากโซเชียลจะไม่เล่นหรือมีหลายโซเชียลบางคนเข้าไปปุ๊บโอ้โหแม่งรู้จักคนทั้งโลกแต่ปรากฏว่าใน Facebook มีคนมีเพื่อนอยู่ยี่สิบคนนะครับใครก็ไม่รู้อะไรไม่รู้เต็มหมดเลยอันนี้แม่งเก๊แล้วพวกนี้เจ้าชู้จะไม่ยอมบอกนะโซเชียลเพราะกลัวคุณเข้าไปตามถล่มอย่างที่สองครับเขาจะไม่บอก plan ชีวิตอาทิตย์หน้าไปไหนสงกรานต์ไปไหนวาเลนไทน์จะไปไหนนะครับปีใหม่จะไปไหนเขาไม่บอกนะครับบอกไม่ได้เพราะถ้าบอกเดี๋ยวคุณตามไปก็จะบอกว่ายังไม่รู้ติดงานอะไรไม่รู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วสุดท้ายก็จะใช้มุกคลาสสิกสุดเลยฮะคนเราเนี่ยพอถึงที่ตายเนี่ยจะคิดถึงแม่ดังนั้นไอ้คุณไปเจอใครที่แบบวาเลนไทน์อยู่กับแม่ปีใหม่อยู่กับแม่สงกรานต์อยู่กับแม่อะไรพวกนี้นะฮะวันอะไรวันแบบฮาโลวงฮาโลวีนอยู่กับแม่หมดเลยเนี่ยนะไอเนี้ยได้ทีละเจ้าชู้พอถึงที่ตายแล้วก็อ้างแม่ไว้ก่อนคนเราเขาจะโทรเรียกคุณตอนที่เขาต้องการคุณเท่านั้นข้อที่สามครับความจริงไอ้พวกนี้มันจะไม่พูดความจริงนะครับมันจะเล่าแต่มุมที่มันน่าสงสารมันจะเล่าแต่มุมที่มันโดนคนทิ้งนะครับมันจะเล่าแต่มุมที่แบบว่าโอ้ยชีวิตวันนี้นะอะไรแบบเอออ่าเป็นคนดีสุดๆนะครับแต่ว่าโดนทุกอย่างมาสารพัดสารเพคุณฟังแล้วคุณก็รู้สึกว่าสงสารนะครับแหมเป็นอะไรคนเราดวงมันจะแกล้งได้ขนาดนี้แต่บางทีมันนั่งมองเอ้ยมึงอายุสี่ห้าสิบแล้วมึงโอ้ยมันมันไม่น่าจริงอ่ะมันเจออะไรมาขนาดนี้ทำไมมีแต่คนแกล้งมันทั้งชีวิตทั้งที่หน้าตามันก็แหมว่าดูดูแล้วมันไม่น่าจะใครแกล้งมันได้แต่บางทีคนมันก็เชื่อนะนะครับพวกนี้มันจะเล่าความจริงในบางมุมที่ให้คุณเชื่อเฉยๆและข้อที่สี่อะไรรู้ไหมโทรศัพท์พวกนี้หวงโทรศัพท์มากโทรศัพท์จะคว่ำหน้าไว้รหัสไม่ให้รู้อะไรเพราะว่าความลับทุกอย่างมันอยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมดเลยแล้วก็พอคุณเข้าไปใกล้ยืมโทรศัพท์นี่จะโอ้โหมือไม้สั่นนะของขึ้นอะไรเงี้ยฮะแบบว่าองค์จะลงสี่ข้อนี้ครับพวกผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยไม่ยอมให้คุณรู้แล้วผู้ชายเจ้าชู้ปราบได้ไหมเออเอาจริงปราบได้นะถ้าเป็นทาง clubgig คุณลองไปดูคอร์สชื่อ Bad Boy Killer นะครับเอาไว้ปราบ Bad Boy โดยเฉพาะแต่ผมบอกไว้ก่อนไม่สามารถจะทำให้เขาเปลี่ยนมากลายเป็นแมวเชื่องเชื่องแล้วก็แบบว่าเลิกเหมือนให้เหมือนจับเสือเลิกกินเนื้อให้มากินเจมันทำไม่ได้แต่ปราบให้เชื่อฟังคุณและเอาคุณเป็นถ้ำของเขาได้อันนี้ทำได้แต่ในวิธีนี้มันมันมันจะไม่ใช่แบบรักและซื่อสัตย์วิ่งไล่ตามไม่มีนะวิธีมันจะไปอีกกิ๊กหนึ่งวิธีปราบเสือคุณต้องเข้าใจว่ามันแบบมันมีมันต้องใช้ลูกล่อลูกชน Bad Boy Killer จะบอกไว้หมดดังนั้นถ้าคิดจะเล่นกับ Bad Boy ดู Bad Boy Killer หนึ่งรอบเอาไปทำตามแล้วคุณจะเอาอยู่ทักเข้ามาครับ ไลน์ at clubgig